ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
สนับสนุนโดย ที โอ ที สาม จี บรอดแบนด์ เอฟริแวร์ โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาละครับ ได้เวลามาอัปเดตให้ทันกระแสโลกแล้วในช่วง Up to Date นะฮะ
Today เนี่ยแล้ววันนี้ใช่แล้วอันนี้คือ
ในมือผมนี้
ที โอ ที สาม จี นั่นเองที่กล้าถืออยู่นะ
ใช่
ถ้าใครอยากมีหรือยังไม่มีเนี่ยต้องไปจับจองกันมาแล้วนะ
ครับ
วันนี้เรา search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วย ที โอ ที สาม จี ค่ะที่เร็วไม่รอใคร
ครับ
ใช้ได้ทันทีเลยและทำให้สะดวกสบาย ง่ายในการค้นหาข้อมูลมาก ๆ เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปอัปเดตข่าวสารต่างๆ ได้เลยที่ Facebook ของเขาก็มีนะ ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยที่
ครับ
facebook dot com slash
ที โอ ทีสามจีแกง
ที สามจี gang เราก็ดูโปรโมชั่นได้เลือกโปรโมชั่นอย่างที่คุณต้องการเลยง่ายมาก
นะครับ
ๆ สะดวกมากและที่สำคัญเร็วมาก ๆ ด้วย
ใช่ เห็นราคานะครับ เริ่มต้นที่หลักร้อยกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วเป็นแบบ
ใช่
unlimit นะครับ หรือว่าใช้ได้แบบไม่จำกัดชั่วโมงเลยใช้เท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นะครับคุ้มสุดๆ เดี๋ยวนี้กินข้าวมื้อนึงยังแพงกว่านี้อีกลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นั้นเลยนะครับ
เออ ค่ะ
อ่ะสำหรับเรื่องที่เราอัปเดตในวันนี้โดย ที โอ ที สาม จี Air Card เนี่ยนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของของขวัญครับตะกี้เราบีเทรนไปแล้วใช่ไหม
อืม
Festival สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยมาขยี้ให้นิดนึงว่าของขวัญที่มันสื่อความหมายประจำปีใหม่นี้นะฮะมีอะไรบ้างแล้วมันสื่อความหมายว่าอย่างไรื
ใช่ค่ะ อ ม
นะครับ
คือของขวัญที่เราให้เนี่ย บางทีถ้าเขาบอกว่า
ครับ
เฮ้ย ถ้าเราอยากจะดูว่าเราเป็นคนคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นไหมดูของขวัญได้ด้วย
อืม
ว่าของขวัญนั้นมันสื่อความหมายอะไร
ใช่
แล้วแสดงความห่วงใยจากผู้ให้ไปถึงผู้รับยังไง
ใช่นะครับ มันเป็นประเพณีอยู่แล้วที่เราจะมอบของขวัญให้แก่กันในช่วงเทศกาลต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับ
อืม
ก็มาเลยชิ้นแรกดีกว่านะครับที่นิยมให้กันโดยเฉพาะหนุ่มทำงานสาวทำงานใช่ไหมครับ
นี่
นั่นก็คือปากกาปากกานี่เองนะครับ
อืม อ่าจริงค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อตรง แล้วก็แห่งความสำเร็จนั่นเอง
โอ้ นั่นแหละนะปากกา
นะครับเพราะว่าปากกามันตรงแล้วมันเขียนอะไรลงไปมันไม่สามารถลบได้นอกจากเอาลิควิดลบ
ใช่
อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เหมือนแบบให้เขาเรียกว่าอะไรให้ทำให้ขยันทำงานตั้งใจทำงาน
อืม
แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จ
ใช่
อะไรแบบนี้
โอเค นะถ้าเลือกปากกาดีๆสักแท่งเนี่ยก็คือสามารถใช้ไปได้นานเหมือนกัน
นะครับ
หรือว่าใครที่ไม่เคยเนี่ยลองใช้ปากกาหมึกซึมใช่ไหมก็เป็นอะไรที่คลาสสิกดีอะลองหาซื้อได้เป็นของขวัญ
ครับ ใช่
อย่างที่สองก็คือพระเครื่องหรือว่าพระพุทธรูปเนี่ยในการเช่าพระเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือจะถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองการเหมือนอวยพร ให้คนที่ได้รับเนี่ยมีความสงบจิต
ครับ
สงบใจแล้วก็มีความสุขข้างในนั่นเองพระพุทธรูปค่ะ
ครับ อืม ใช่แต่ไม่รู้เมืองนอกเขาให้ Jesus Christ กันหรือเปล่านะ
ไม่ให้
ไม่น่าจะให้หรอกมันไม่ไม่ได้ผิด่ผิดมากๆมีแค่เมืองไทยเท่านั้นนะครับอันนี้ของขวัญที่มีเกิดขึ้นในเมืองไทยเท่านั้น
ไม่ได้ ใช ใช่ค่ะ อืมแต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยเช่าพระให้กันนะ
ใช่
ไหม
อ๋อมีมีอยู่บ้างผม
อ๋อผู้ใหญ่ให้เด็กอาจจะเช่าพระใช่ไหมแล้วก็ไปเลี่ยม
ใช่ผู้ใหญ่ ครับ ใช่เลี่ยมเป็นแบบเป็นสร้อยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นจี้เล็กๆให้เอ้
นะคะ อ๋ออย่างนั้นก็ได
อก็จะดูน่ารัก
อืม ใช่แล้ว
ใช่หรือจริงระดับผู้ใหญ่ก็มีแต่แบบสมมติอีกคนหนึ่งเป็นแบบคนเล่นพระเป็นเกจิเขาจะให้พระเลยเพราะเขาจะรู้ว่า
อืม
อีกคนคนรับอาจจะรู้ว่าพระที่ให้มานี่คือแบบขลังมากๆแน่ๆเพราะคนนี้มอบให้อะไรแบบเนี้ย
อ่าจริง ใช่ อ่าถูก
นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองให้ดูละกันแต่อย่าไปให้ Jesus Christ กัน
เออ
พระเยซูนะครับเขาไม่นิยมกัน
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่สามอันนี้เป็นของกินบ้าง
อืม
นะครับก็ระวังอ้วนนะฮะมันก็คือคุกกี้หรือไม่ก็ช็อกโกแลตอันนี้แบบ popular สุดๆเลย popular
Popular มาก
ก็คือนิยมนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความสุขความปรารถนาดีนะครับความรักแล้วก็มิตรภาพด้วยทั้งสี่ความหมายนี้เลยนะครับคือให้ช็อกโกแลตแล้วก็คุกกี้เนี่ยจะสื่อถึงสี่อย่างนี้เลยนะครับ
ๆอืม อืม โอเค ต่อไปค่ะตุ๊กตาค่ะสำหรับสาวๆถ้าใครได้ตุ๊กตามันแปลว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดีและมิตรภาพนั่นเองเป็นแบบ friendship อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ให้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่ให้เด็กเนาะพ่อแม่ให้ลูกหรือว่าเพื่อนสาวให้กันอะไรอย่างงี้ตุ๊กตา
นะฮะ ครับ ฮะ ครับ อืมมาต่อกันที่เครื่องประดับบ้างนะครับนิยมให้เครื่องประดับกันอันนี้ผมว่าอาจจะยากหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะไม่รู้ใจอีกคนหนึ่งว่าเขาสีอะไรอีกแบบไหนใช่ไหมครับแต่ถ้าให้นะครับมันจะหมายความว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเลิศหรูอะครับความแพงความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ความสำเร็จด้วยนะครับสิ่งที่นิยมให้ก็คือกำไลนะครับก็ความหมายดีไงคือคำ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
คำว่ากำไรก็คือเหมือนเป็นกำไรกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้คนรับเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น
อ่าฮะ ใช่ โดยเฉพาะกำไลหยกเนี่ยคนชอบให้กันมาก
นะครับ
เพราะว่ากำไลก็มีความหมายดีและตัวหยกเองเนี่ยก็มีความหมายดีด้วยว่าแบบเป็นสิ่งที่แบบสดใสเพิ่มความสดใสให้ชีวิตอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าใครไปเที่ยวตามเช่นประเทศลาวอะไรเงี้ยนะพม่าเขาก็จะฮิตกันนะกำไลหยกกระเป๋าสตางค์ค่ะอีกของขวัญหนึ่งที่แปลว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี
อ่า ยกก็อืม จะ ครับ ครับ อืม โอ้ชาแนลเลยเหรอ Oh my god
คือ การอุ๊ยถ้าได้นี่รักตายเลยเออใครก็ได้ซื้อให้
Coco Chanel Oh my god
ด้วยนะเออเป็นการซื้อกระเป๋าเงินให้คนคือเป็นกระเป๋าที่ใส่เงินคือถ้าคุณได้กระเป๋าเงินแล้วแปลว่าคุณเนี่ยก็จะแบบรับทรัพย์เรื่อยๆทั้งปีและยิ่งได้ต้นปีนี้แบบ
อ๋อ
love มากนะคะแต่ว่าเขามีอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเคล็ดคือให้ใส่เกลือลงไป
love เลย อืม
ในช่องเงินนิดนึงเขาบอกว่าคนรับกระเป๋าเนี่ยจะทำให้แบบรับเงินได้ตลอดทั้งปีเลย
ครับ อืมแล้วเราก็จะเอาชาแนลไปใส่
ไม่อ่ะ
เกลือ
ฉันไม่โอเค
<laughs> ไม่โอเคไม่เราอาจจะมี
เออ
trick เราอาจจะแบบเป็นเคล็ดแก้เอาใส่ไปข้างๆไว้ในกระเป๋าอีกใบหนึ่งแล้วใช้พกติดกันก็ได้ความหมายเดียวกันเช่นอ๋อรู้แล้วเราเราถือชาแนลใช่ไหมใส่ธนบัตรใช่ไหมพี่หลิงบอกไม่อยากใส่เกลือใช่ป่ะไปหาถุงใส่เงินเอ้ยใส่เหรียญอีกใบหนึ่งเล็กๆแนบข้างๆแล้วใส่เกลือลงไปในเงินกับถุงเงินแทน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ไม่ อืมอืม อ่าอย่างงั้นก็ได้
อ๋อชาแนลของเราจะได้ไม่เลอะเกลือ
เออ
นะฮะเพราะเดี๋ยวไปเที่ยวปีใหม่เดี๋ยวขี้เกลือขึ้นเหมือนกัน
<chuckles> เออค่ะ
นะฮะล้อเล่นนะกระเป๋าตังค์ก็อีกหนึ่งอย่างที่ให้กันได้
ใช่แล้ว
มาต่อกันที่อย่างที่นี่เท่าไหร่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างที่เจ็ดแล้วนะเขาบอกว่านิยมให้เครื่องสาน
อืม เอออันนี้ไม่รู้นะ
เครื่องสานอันนี้แปลกที่สุดเลยนะครับคือเขาบอกว่ากระเป๋าสานก็ได้หรือจะเป็นรองเท้าสานก็ได้เข็มขัดสานก็ได้นะครับ เป็นของขวัญที่นิยมให้กันเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยสานความสัมพันธ์นะครับของผู้ให้และผู้รับได้ดียิ่งขึ้น เหมือนสานความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นแบบนี้
เออ อันนี้เป็นความหมายดีมากเลยนะใช่
ลึกซึ้งใช่ครับ
โอเค ต่อไปค่ะต้นไม้ ต้นไม้คือการสร้างความสัมพันธ์เหมือนกันระหว่างผู้ให้และผู้รับเพราะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตก็คือสามารถแบบสร้างความเจริญเติบโตความสัมพันธ์
อืม ครับ อืม
ไปได้เรื่อยๆ ก็คือการต่อยอดความสัมพันธ์นั่นเองมันก็หมายถึงนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องความจริงใจ
ครับ อืม
ความมั่นคงและเราเนี่ยก็แสดงถึงข้อความหรือ message ที่ว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยเติบโตกันไปเหมือนต้นไม้คืออยู่กันไปเรื่อยๆจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างนี้นะ
อะไรแบบนี้ ครับ และด้วยความที่ต้นไม้มันก็มีหลายพันธุ์อีกใช่ไหม
ใช
ชื่อ่มันเนี่ยนะครับ ชื่อของเขาก็ได้ ชื่อของเขาจะได้ดูน่ารักนะ
ค่ะ
ชื่อของเขาเนี่ยครับมันก็จะมีความหมายแบบแตกต่างกันออกไปเช่น
อืม
นั่นน่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยล่ม
หลายอย่างมาก
ก็ให้ต้นไทรกันอะไรแบบนี้ในวันปีใหม่นะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> เป็นล่มหมดลมไม่ได้
เอาเหรอ
นั่นหมายถึงว่าดอกไม้มันก็จะมีความหมายของเขาอยู่ใช่ไหมชื่อแต่ละชื่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ใครชอบดอกไม้ก็เล่นดอกไม้เล่นต้นไม้มันก็จะรู้ไงแล้วเวลาให้ก็จะให้ถูกคนแล้วก็แบบ
อืม ใช่หรือว่าไปซื้อนะ ก็เวลาไปถามคนนี้นึงว่าต้นไม้ไหนอาจจะเลี้ยงง่ายหน่อยโดยเฉพาะถ้ารู้ว่าคนรับอ่ะไม่ค่อยเลี้ยงต้นไม้หรือเลี้ยงไม่เป็น
อืม เออ อืม ครับ
อันนี้มีปัญหามากนะสำหรับคนที่แบบอยากลองเริ่มเลี้ยงต้นไม้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คุณศึกษาก่อนว่าไหนเลี้ยงง่ายรดน้ำง่ายหรือว่าไม่ต้องดูแลมากอะให้อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า
อืม เออ ครับ อืม
หรือว่าชื่อที่เป็นมงคลอันนี้ก็ดี
ครับ อืม อ่ะอีกหนึ่งอย่างที่น่านิยมให้กันเป็นของขวัญนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเทียนแล้วก็เชิงเทียนครับ เป็นเทียนหอมก็ได้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความหวังไง
อืม ค่ะ
แล้วก็แรงบันดาลใจนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเรามันจุดขึ้นมาเนี่ย แล้วมันอยู่ในความมืดแต่มันก็ยังคงเป็นจุดที่สว่างที่สุดอยู่
อ่า
เหมือนเป็นแบบจุดที่มันทำให้ชีวิตสว่างไสวนำทางเราออกจากที่มืดไป
ใช
อะไรแบบนี้นำทางไปสู่ความสำเร็จ
่ ว้าว
แล้วก็ ออกไปสู่แก้ปัญหาอะไรต่างๆออกไปอะไรเงี้ยนะ
ใช่ก็เหมือนเวลาเราไป
โอเค
โอเค
เวอร์มาก
เหมือนเราไปไหว้พระถูกไหม เราก็ต้องมีดอกไม้
อ๋อ
เราก็ต้องมีเทียนอันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยเรา
ครับ
ต่อไปหนังสือค่ะ
ใช่
หนังสือมีความหมายว่า คือผู้ให้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงอยากให้ผู้รับเนี่ยเหมือนเป็นผู้มีความรู้ มีสติปัญญาฉลาดอะไรเงี้ยก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตคือก็เลยแบบอ่าอ่านหนังสือนะ
อ๋อ อืม
หรือว่าหนังสือเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือที่ดีๆก็เป็นเอ่อของขวัญที่ดีเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ต้องให้มั่นใจว่าคนรับเนี่ยชอบอ่านหนังสือ
ชอบอ่านหนังสือด้วยนะครับ
ไม่งั้นจะไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
เราต้องมั่นใจว่าเขาคนนั้นไม่เป็นคนคิดลบด้วยแต่เขาจะหาว่าเราโง่หรือเปล่า
ใช่ เออซื้อหนังสือให้ฉันอย่างเงี้ย
ไม่อ่ะงั้นเราตีความใหม่เราต้อง set mindset ใหม่นะครับว่าถ้าเราให้หนังสือแปลว่านั่นแหละเขาอยากให้เรายิ่งยิ่งเก่งขึ้นไปอีกเราเก่งอยู่แล้วแหละนะครับเขายิ่ง
อืม หรือขอให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ให้ประสบความสำเร็จในเขาอาจจะเลือกตามการงานของเราให้ถูกตรงกับการงานของเราก็จะให้เราก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองหรือแบบขึ้นเป็นผู้บริหารอะไรแบบนี้นะครับมีอีกหนึ่งอันขอแนะนำอันนี้นอกเรื่องเลยนะฮะเป็นของขวัญที่ให้ปีใหม่ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ ใช่ คือ
คือ gift voucher
เฮ้ย อันนี้เห็นด้วย
เออ ใช่ซึ่งมันแสดงความหมายความว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
มันแสดงถึงความขี้เกียจครับของผู้ให้ เพราะว่าจะซื้อแล้วมันไปซื้อ
<laughs>
ไปซื้อเลย ไม่ต้องยุ่งนะ อยากได้อะไรไปซื้อนะ
เฮ้ยแต่มันเป็นแต่มันเป็นอะไร
มันเป็นเงินสดไง
ใช่ใช่แต่มันดีนะหมายความว่าก็จริงๆอ่ะทำไมรู้ป่ะปัญหาของคนคือซื้อซื้อของไปแล้วไม่รู้ว่าคนรับชอบไหมหรืออยากได้ไหมหรือซื้ออะไรที่เป็นผู้หญิงเกินไปผู้ชายเกินไปกลายเป็นแบบเขาก็ไม่ชอบก็เลยซื้อ
เออ อืม เออ อืม อืม อืม
gift voucher นี้เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันหรือว่าโดยเฉพาะถ้าคุณใช้ลูกค้าหรือให้ผู้ใหญ่อันเนี้ยเหมาะสมนะคะ
ใช่ ถูกไหม อืม work ที่สุดอย่างเช่นแบบเครื่องประดับอะไรเงี้ยเสื้อผ้าบางทีเราซื้อแล้วมันไม่รู้ใช่ไหมอย่างที่หลิงบอกว่า
อืม
voucher ไปเลยครับ ตามห้างลองไปดู
เออหรือโรงแรมหรือบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวนี้มีหลายที่ร้านอาหารภัตตาคารมากมายเข้าไปดูได้ตามเว็บไซต์มากมาย
เพียบ อืม เออ ใช่ ไปซื้อในคูปคูปองคูปองหรือว่าใน Ensogo อันนี้ไปโฆษณาให้เขาอีกนะครับไปซื้อดีลมาให้เขาอะไรเงี้ยมันก็ดูเก๋ดีนะแล้วก็ตัดเป็นแบบว่าปริ้นสวยๆหน่อยนะปริ้นเลเซอร์นะ
เออเออ เอ อ อื ม
อย่าปริ้น inkjet เพราะโดนโดนฝนเดี๋ยวละลายนะครับปริ้นแบบเลเซอร์อย่างดีอะไรอย่างนี้
เออเออเออ
แล้วก็ให้เป็นปีใหม่
เฮ้ยเราอยากได้
อยากได้
เราอยากได้ gift voucher ไปสปา
เออ
ซื้อให้หน่อยดิ
Oh my god
ได้ดิวมาละ
ได้ดีลมาแล้ว
หกร้อยป่ะ
เดี๋ยวรอดูรอดูก่อนว่ามีดีลป่ะแล้วกันนะ
เออเออเออโอเค
นะอ่ะโอเค นี่คือเรื่องที่หนึ่งใน Up to Date ในวันนี้อ่ะเมาส์เพลินเลยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องที่สองบ้างดีกว่า
ค่ะ
กับสุดยอดนะครับ สิบ gadget แห่งปี สองพันสิบสาม
เฮ้ยอันนี้อยากรู้ gadget
คือเรามี gadget คือ
ก็คือเครื่องมือทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ถ้าพูดถึงง่ายๆอาจจะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์มือถืออะไรก็ตามแต่ว่าอันนี้เรามีสิบอย่างที่เป็นสุดยอด
ครับ อืม อืม
gadget สิบอย่างของปีนี้นั่นเอง
ใช่ ซึ่งนะครับเขารวบรวมมาโดยนิตยสาร Time นะครับ ซึ่งเป็นโอ้ยสื่อยักษ์ใหญ่ของนิวยอร์กนะครับของสหรัฐอเมริกา
ใช่ อืม
นะครับ ซึ่งหลาย ๆ เพลงสากลอะไรเงี้ยเขาก็จะนิยมล้อกันนะนิตยสาร Time คือดังมาก ๆ เขารวบรวม
ใช่
สิบ สุดยอด gadget นี้มาไว้ที่นี่แล้ว
ค่ะ ถูกต้องมาเริ่มเขาอัพอีกแล้วเริ่มที่อันดับสิบก่อนเลยอันดับสิบเขาบอกคือ
ครับ อ่า ฮะ
Nokia Lumia ค่ะ
Nokia
หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นี่ตัวนี้เนี่ยนะเขาเป็นโทรศัพท์มือถือจริงๆแทบทุกเครื่องในยุคปัจจุบันก็มีฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมแต่ความพิเศษของ
ครับ
e Nokia Lumia เนี่ยคือมีเซ็นเซอร์ความคมชัด
อี โอเค ครับ
ถึง สี่สิบเอ็ด เมกะพิกเซล
อืม
ทำให้แบบเก็บภาพแล้วแบบละเอียดมากมากๆเนี่ยสำหรับสาวๆชอบถ่ายรูปและนอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถแบบขยายภาพได้ด้วยซึ่งซึ่งจริงถ้าเป็นแอปพลิเคชันเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็ทำได้กันมือถืออื่นๆนะ
อืม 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 อืม
ก็เลยแบบอันนี้ถือเป็น gadget อย่างหนึ่งเลยที่เขาบอกว่าดี
ครับ อันดับที่ เก้า บ้างนะครับ เป็นอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะครับ หรือ Leap Motion Controller Controller ก็คือตัวควบคุมนะครับ
อื ม
Leap Motion ก็เหมือนแบบการกวักมืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบการส่ายมืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเห็นกล่องหรูหราขนาดนี้ราคาเพียง
ค่ะใช่ ค่ะ
แปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ หรือคูณเป็นเงินไทยเอ่อมันจะประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทแล้ว ตอนนี้ rate สามสิบสองใช่ไหม
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ ประมาณนั้น ถือเป็นอุปกรณ์ที่มันจะ improve อุปกรณ์ gadget ของเราอีกชิ้นหนึ่ง
อืมนั่นคืออะไร
นะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมอ่านหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเล่นเกมหรือทำอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอื่นๆนะครับที่ใช้ความเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยพอเอาตัวนี้ไปติดเนี่ยไออุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะรับการเคลื่อนไหวได้แล้วไง
อ๋อ
นะครับอย่างเช่นนะครับการเอา เนี่ยไปเสียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้ง่ายมากเลยนะครับคือเอาตัว Leap Control เนี่ย
ค่ะ อา
Leap Motion Controller เนี่ยไปเสียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ปุ๊บ แล้วก็วางบนพื้นที่เรียบๆให้มันอยู่แบบ stable อ่ะ
อืม
มันจะได้เซ็นเซอร์มันจะได้นิ่งถูกไหมครับ
เอ
ก็สามารถใช้งานได้แล้ว
อ โอ
นะครับแล้วก็จะไปแบบมันจะมีการระบบอินฟราเรดอะไรแบบนี้นะครับ
้
ซึ่ง
อืม
จะตรวจจับความเคลื่อนไหวของมือเราได้แล้ว
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือข้อศอกนะครับ หรือฝ่ามืออย่างเงี้ยต่างๆนานาปุ๊บมันก็ใช้งานอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งของเราได้โดยการผ่านการเคลื่อนไหวของเรา
โอเค
แบบนี้อืม
มาต่อไปดีกว่าอันดับ แปด ค่ะ เครื่องตรวจจับควันอัจฉริยะหรือ Nest Protect นั่นเองอันนี้เนี่ย
ใช่
Nest จริงๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการออกแบบและผลิตเครื่องปรับอุณหภูมิอัจฉริยะนั่นเองเขาก็ได้ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อตรวจจับควันแบบใหม่ออกสู่ตลาด
อืม
แล้วมันก็เลยชื่อว่า Nest Protect นะคะ
ครับ
อันนี้ถือเป็นแบบการต่อยอดความสำเร็จอะของผลิตภัณฑ์ตัวก่อนหน้านี้ โดยความพิเศษหรือว่าแบบ option หลักๆของอันนี้คือสามารถตรวจจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
คาร์บอนมอนอกไซด์ขอโทษทีค่ะซึ่งมันเป็นอันตรายกับร่างกายของเรา
ครับ อ่า
และสามารถแจ้งเตือนด้วยเสียงผู้หญิงได้อีกด้วย คือปรับได้ไม่ว่าจะเอาจะเอาเป็นเสียงเตือนผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
นะสำหรับราคาของเครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง
ครับนี่แหละครับ อันดับที่ เจ็ด นะฮะ ไล่มาเลยนะฮะ อันนี้มาจาก Amazon ครับ เขาทำแท็บเล็ตแท็บเล็ตออกมานะครับในนามของ
อืม
Amazon Kindle Fire เอชดี
ค่ะ
เอ็กซ์ นะครับ เป็นแท็บเล็ตจาก Amazon นั่นแหละนะครับ คือยี่ห้อนี้นะครับก็รักษาความโดดเด่นนะครับ คือใช้งานง่ายก่อนนะครับ แล้วก็มีความสวยงามในการออกแบบแบบในรูปที่เห็นนี้มันจะดูล้ำยุคพอสมควรเหมือนอยู่ในหนังนะฮะ
ค่ะ
แล้วสำหรับ Kindle เอ่อ Kindle Fire เอช ดี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ความสามารถพิเศษคือมันมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Mayday Mayday ก็คือมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบอะไรที่มันต้องเรียกร้องความช่วยเหลือแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือคนที่ใช้งานแล้วแบบอาจจะใช้ไปแล้วสะดุดติดขัด ไม่รู้ว่าฟังก์ชันตรงนี้ใช้ยังไง
อืม
เอ้ยเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Mayday ได้ มันจะติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังผู้บริหารของ Amazon เลยนะฮะ
โอ้โฮ
ผู้บริหารระดับสูงของ Amazon จะเขาเรียกว่า interaction แล้วให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที
อื
นะครับ Kindle Fire เอช
ม
ดี เอ็กซ์ เนี่ยออกมา สอง ขนาดด้วยกัน ขนาดด้านซ้ายเป็นขนาดเล็กนะครับ เป็นขนาด เจ็ด นิ้ว ข- ขนาดของ Kindle นะครับ เจ็ดนิ้วนะฮะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อย่าฟังผิดไม่ใช่ของคนกลางนะครับ คือ Kindle อันซ้าย
เฮ้ยโอเค
เจ็ดนิ้ว นะครับ ด้านขวาเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้ว Oh my god ยัดตูดตายนะฮะ เรามันคือ
<laughs>
Kindle นะครับ มันใหญ่จริง แปดจุดเก้า นิ้วราคานี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท
เออ อันนี้นะใครที่ชอบอ่านหนังสือโดยเฉพาะที่เป็น
อืม
อีบุ๊กอันเนี้ยถือว่าแบบ เฮ้ยมัน
เลิศ
มันเป็นอะไรที่อ่านหนังสือได้และสบายตามากแล้วมัน Amazing มากอะลองไป
ใช่เลิศ
search ข้อมูลได้เลย Kindle
คือมัน ดีไซน์ออกมาเพื่อการอ่านหนังสือโดยเฉพาะ
ใช
ขอ่อนุญาตถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะเราไม่ไม่พูดถึงมันจะแสบตามากโดยเฉพาะอ่านในที่มืด
อืม ถูก ใช่
เพราะแสงมันจะสว่างแล้วมันจะเข้าทางแต่นี่มันจะมีเทคนิคอะไรของเขาแบบฟีเจอร์ของเขาที่ทำให้
ถูกต้องเลย อืม
มันเบลอ แสงจนมันแบบแทบจะเหมือนอ่านกระดาษนะครับ
ใช่เลย ต่อไปอันดับ
เออ
หก ค่ะ Microsoft Xbox One นั่นเอง อันนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งในเครื่องเล่นเกมนะ เอาใจคอเกมเลย
ครับ
อันนี้ออกมาเพื่อดึงดูดนักเล่นเกมทั่วโลกค่ะ แล้วแต่ไม่เพียงมีฟังก์ชันที่ทำให้
ครับ
Xbox One ดังเนี่ยนะ ฟังก์ชันหลักๆเลยคือกล้องติดในตัวที่สามารถเล่น Skype ก็ได้ ดูทีวีก็ได้ด้วย
ครับ
แล้วก็สามารถใช้งาน Windows ได้ถึง Windows แปด ได้ในตัวด้วยนะคะอันนี้ก็คืออันดับที่
ครับ
หก นั่นเอง
อ่าอันดับที่ ห้า ครับ อันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนั่นคือ iPhone ไฟว์ เอส นะครับ หรือว่า iPhone ห้า เอส นั่นแหละนะครับ ฟีเจอร์ของมันที่เด่นก็คือเจ้าตัวที่ชื่อว่า Touch ไอ ดี คือเอานิ้วแปะลงไปอะแล้วมันก็สามารถ unlock หน้าปัดได้เลย
อืม
จากที่แบบพิมพ์พินสี่หลัก
ค่ะ
หรือว่าแบบนู่นนี่นั่นรูปถ่ายนี่เอานิ้วเป็นลายนิ้วมือได้เลย
เออ อันนี้เจ๋ง
นะครับ ซึ่งมันมีในโน้ตบุ๊กแล้วแหละ แต่ว่านี่เขามาใช้ในมือถือแล้วนะ
ค่ะ
เพราะมันเล็กลงเรื่อยๆก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เป็นสุดยอด
อ่า
gadget ในปีนี้
ค่ะ ต่อไปอันดับที่ สี่ ค่ะ Pebble Smart Watch นั่นเอง มาพร้อมกับฟังก์ชันเน้นๆเลย นั่นคืออุปกรณ์นอกจากบอกเวลาได้แล้วใช่ปะเป็นนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะด้วย เพราะว่าเขาจะเชื่อมต่อกับ iPhone และสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ Android ด้วยสัญญาณ
ครับ
Bluetooth นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาข้อความมาที่มือถือเราเราก็สามารถดูที่ข้อมือได้เลยว่า เอ้ย text เนี่ยที่เขามาคืออะไร ราคาเนี่ยก็ไม่แพงมาก สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้ น่าใช้สุดๆเลย อันดับที่ สาม ครับ มาถึง top สาม แล้วนะครับ อันนี้คือ Oculus
อื
Rift
ม
Development Kit นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้สำหรับนักเล่นเกมเลยเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ถ้าจินตนาการถึงการเหมือนแบบเอาตัวเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆ แล้วสร้างภาพสามมิติ เจ้าแว่นตัวนี้ทำได้แล้วนะครับนี่คืออุปกรณ์แสดงภาพเสมือนจริงครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเตรียมวางจำหน่ายนะครับ ให้นักพัฒนาเกมทั่วทั้งโลกเลยนะครับ ราคาราวๆเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาพร้อม
โอ้
headset ครับที่เราใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะ generate ภาพนะครับสามมิติเหมือนว่าเราอยู่ในนั้นจริงๆ เป็นภาพสามมิติรอบตัวเราอ่ะ
โอ้ย โอเค Oculus
ยิ่งกว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ อีกนะฮะ
ใช่ไหม
ใช่อลังการมากๆเลยนะ
อ๋อไอเครื่องก็ไม่แพงมากเนาะ เก้าพัน
ใช่
ต่อไปอันดับ สอง ค่ะ iPad Air นั่นเองเป็นแท็บเล็ตรุ่นล่าสุดของ Apple เลยนะความหนาแค่
ครับ
ศูนย์จุดสองเก้า นิ้ว และหน้าจอเนี่ยกว้างเหมือนกัน
อือฮึ
เก้าจุดเจ็ด นิ้วเลยนะคะ สามารถใช้ได้นาน
ครับ
สิบ ชั่วโมง และเขารองรับแอปพลิเคชันถึง
ครับ
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แอปพลิเคชัน ซึ่งถือว่ามากมากๆเลยนะ
อืม
สามารถเลือกใช้ตามการใช้งานได้
ครับ
ถือว่าเป็นตัวล่าสุดของเขาที่มีประสิทธิภาพและก็สะดวกสบายมากๆ
อ่า นะครับ
อืม
มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมนะครับ
ว้าว
สุดยอด gadget ในปีนี้เลย
ค่ะ
มันมีชื่อว่ามันดูหน้าตาธรรมดานะ แต่มันมีชื่อว่า
อืม
Google Chromecast
อ๋อ
นะครับ จะเห็นเลยว่าพอร์ตนี้ไม่ใช่พอร์ต
ค่ะ
ยู เอส บี นะครับ เขาจะเรียกว่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าความละเอียดสูงนั่นเอง ถ้าจอใหญ่แล้วเราจะดู Travel Channel เอ่อหรือว่าดู อ่า Travel Planet เอช ดี ต้องใช้พอร์ตนี้นะครับซึ่งใช้งานง่ายครับ
อ่า ค่ะ
เพียงเสียบเข้าไปที่สล็อตนะครับ หรือว่าช่องของ เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเอง แล้วทีวีจะธรรมดาธรรมดานะครับ จะรับสัญญาณ ภาพวิดีโอ แสงสีเสียงได้ทั้งหมดผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ
อ
หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย
ืม เฮ้ยเจ๋งมากอ่ะ
แบบไร้สาย
แล้วแพงไหมคะ
นะครับราคาอยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้น
เฮ้ย work คือแบบไม่ต้องไปซื้อแบบมือถือใหม่
Oh my god
ไม่ต้องไปซื้อทีวีใหม่แล้ว คือแค่มีแบบซื้อไป
ครับ
หนึ่งพัน บาท นี่สามารถดูอะไรเป็น
ใช่
เอช ดี แบบชัดแจ๋วเลย
มันก็ลิงก์กันได้เลย คือถ้าฝั่ง Apple จะมีเขาเรียกว่า Apple ที วี ราคาก็น่าจะราวๆประมาณนี้แล้วแพงกว่านิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันจะใช้ในอุปกรณ์ของ
อ่า
Apple ได้เท่านั้นแต่นี้สำหรับ
ค่ะ
Google ลองไปเช็คดูอาจจะแบบ worldwide เพราะว่า Windows Windows
Google Google Chrome Cast
Cast ใช่ มันจะสามารถแบบใช้ได้อาจจะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ Windows อ่ะใช้ได้หมดนะครับลองไปดู
อืมโอเคเป็นสุดยอด gadget นั่นเองที่เรามาฝาก
ครับ
สิบ อย่างกันเลยถ้าใครอยากได้ไหนลองไป
ครับ
search อินเทอร์เน็ตดูว่า เอ๊ะฉันจะหาซื้อได้ยังไงนะคะ
ครับ ใช่ มีครั้งนี้เขาบอกว่าใช้กับ โอ เอส iOS ก็ได้
นี
นะ คือคือ Google มันจะแนวนี้อยู่แล้ว
่
มันจะแพลตฟอร์มที่มันแบบ stable สำหรับ compatible สำหรับทุกๆ
เออ
iOS ทุกๆโอ เอส
โอเค
ครับ
แล้วนี่แหละนะ ก็คือเป็นอะไรดีที่เรามาฝากในช่วงหน้าดีกว่า เรามีโปรแกรมมากมายให้คุณเลย
ครับ
ถ้าคุณอยากจะไปทำอะไรข้ามปีเนี่ย
ฮะ
เรามีกิจกรรมมามากมายมาอัปเดตคุณในช่วง
ครับ
Travel Tips ช่วงหน้าค่ะ
สักครู่เดียว
ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
สนับสนุนโดย ที โอ ที สาม จี บรอดแบนด์ เอฟริแวร์ โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด